สวัสดีครับผมเฮาเลาะเล่นกินเงาผม นี่ครับพี่น้อง หลังจากอัดบังนิ้วหนึ่งแตกไปนะครับ มื้อนี้ตื่นมาแต่เช้าเลยดันนะครับ นี่ครับ เมื่อคืนนี่แตกไปนะครับบังนิ้วหนึ่งนะครับคือแม่เลี้ยงผมมันตายครับพี่น้องมันแห้งอัดมันบ่ได้แล้วนะครับแต่ว่าผมก็ลองอัด6 หุนเบิ่งนะครับ นี่ก็ว่าแม่นแหนมดอนเมืองพี่น้ององป่องเองแป่งอยู่นะครับนี่จักจะเป็นยังไงนะครับ คันบ่ผ่านก็น่าจะได้ตอกเอาอีหลีแล้วครับนี่ ครับตัวนี้ใส่ขนาด6 หุนความยาว20 เซนนะครับพี่น้องแล้วก็ขอบนอกนะครับข้างในบ่ใส่สังกะสีนะครับนี่ ตัวนี้จะแท่งหู4 มิลนะครับ เดี๋ยวจะเอาองศาหูให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะครับ เถือดข้างหนึ่ง3 เส้นนะครับข้างนี้3 เส้นข้างนี้เส้นหนึ่งนะครับพี่น้องมาตรฐานคือเก่านะครับเวลาเฮาวัดเอาหูเฮาก็วัดจากก้นบั้งเลยนะครับขึ้นมาสุดพี่นะครับแล้วก็หักเคิงเลยนะครับจะได้หูนะครับ ตัวนี้ผมแทงหู4 มิลนี่พี่น้อง นี่ครับองศานี่เลย นี่ครับกระเสียงบ่แห้งนะครับประมาณ70 องศาครับพี่น้องยาวล่มลายนะครับถ้าล่มลายมันเก่าว่ายาวนะครับบั้งไฟเนาะ ตัวนี้ก็เรียบร้อยพร้อมจุดนะครับแต่ว่า มี FC ท่านหนึ่งเพิ่นว่าเฮ็ดตะไลหัวระเบิดให้เบิ่งแน่นะครับก็เลยจะพ่วงใส่กันไปเลยนะครับมื้อนี้ ในการเฮ็ดนะครับก็บ่ได้ยากครับพี่น้องก็คือเก่านะครับลูกบอลเฮานะครับ ตัวนี้ผมจ่อไต่เถือดพอดีนะครับเถือดบนเนาะที่มันยาว3 เซนนี่พี่น้อง จ่อทะลุเลยนะครับ ผมจะสอดเข้าไปจังซี่เลย มันสอดเข้าหากันได้เลยนะครับ เดี๋ยวตัดใส่ยาวจังหน่อยนะครับ กันไกล อุปกรณ์หลายแห่งพี่น้องเอ้ย นี่ครับตัดใส่ออกจังหน่อย โอเคครับผมตัดใส่เรียบร้อยนะครับพี่น้องยัดเข้าไปเลยนะครับ จะเป็นจังไดอีกแล้วนี่ก็ได้บั้งไฟบ่อยู่ร่องอยู่รอยครับช่วง กาวห่อนครับผม แตะนิดหน่อย เต็บดำครับ สองโปกเพิ่มพลังเสียงนะครับ เดี๋ยวพันเต็บไปก่อนครับมันรุดพี่น้อง นี่นะครับคันบ่เคยมันสิ กึ่งงะงะจังซี่ล่ะคันบ่เคยเฮ็ดจังซี่ ใส่ลูกนี้เข้าไปก่อนนะครับ ลอกลูกนี้ก่อน อีกลูกนึงนะครับ ใส่ทางนี้ โอ้ขึ้นกันบ่ได้บาด นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ กากบาททับนะครับ แต่บั้งไฟผมก็บ่มั่นใจแล้วพี่น้องเพราะว่ามันอัดเป็นป่องแห้งนะครับ จักสิแน่นบ่แน่นแม่แรงมันเบิดพลังงานนะครับ นี่ครับได้สวดทรงจังซี่นะครับพี่น้อง ถามว่าโผล่ออกมามีปัญหากับการเดินทางบ่มีแน่นอนนะครับเพราะว่ามันจะตัดลมนะครับนี่ มันเฮ็ดให้บั้งมันมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นมาอีกข้างนึงมันอาจจะ ขึ้นบ่ตรงบ่งามก็อาจเป็นได้นะครับเพราะว่ามันเสียการเดินทางนะครับพี่น้อง โอเคครับผมเรียบร้อยนะครับนี่ ตะไล6 หุนความยาว20 เซน6 หุน20 เซนติดลูกบอลท้องลูกนะครับพี่น้องตุ่มๆนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นนำกันพี่น้องว่าจะเป็นยังไงนะครับการจุดเนาะ โอเคครับผมไปชมเลยครับมาทาน โอเคครับผมพี่น้องพร้อมนะครับเดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผมเริ่มเสียวแล้วล่ะมันระเบิดนะครับเมื่อคืนเนาะโอเคครับผมนี่ ขึ้นละแตกครับมาทาน มาตรฐานพี่น้องนะครับแก้บ่ได้ครับผม แม่แรงนะครับเรียบร้อยนะพี่น้อง นี่ครับแม่แรงคันมันอันเบิดอันน้ำมันหรือว่ามันเบิดอันนั้นพี่น้องนี่ อันตรายเลยนะครับนี่ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ นี่ครับ สองบังซ้อนนะครับเมื่อคืนบังหนึ่งเนี่ยมื้อเช้าก็มากับบังหนึ่งเนาะพี่น้อง โอเคครับผมนี่แหละครับ FC ถามว่าเป็นหยังมันคือแตกนี่แหละครับการอัดมันมีผลแห้งนะครับพี่น้องนี่ สองคลิปนี่ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เป็น เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่า ถ้าเขาอัดได้นะครับบั้งไฟมันจะขึ้นคอเสมอนะครับถ้าแม่แรงเขาดีนะครับพี่น้อง คันมันมีปัญหามันก็เป็นอย่างสี่นะครับจักอยู่ไสสิ้นส่วน นี่ครับพี่น้องพ่อซากนะครับผม มาทาน นี่ครับ เรียบร้อยดีนะครับ แค่นี้ลูกบอลบ่แตกพี่น้องนี่ ผมว่าบั้งไฟมันระเบิดออกก่อนนะครับ มือมันเด่นออกก่อนนะครับมันก็เลยบ่ติดลูกบอลนะครับ ถ้าลูกบอลแตกกับบันเทิงอยู่นะพี่น้องนี่ <laughs> ลงแตกอยู่กี่ดินนี่ครับตุ่มๆด้วยเลยนี่ นี่ครับ ผลของการอัดบ่ได้พี่น้องเป็นแนวนี้นะครับ ประเด็นหลักในการแตกเลยนะครับคือการอัดบ่ได้นะครับบั้งไฟนะครับโอเคครับผม เป็นสเก็ตนะครับท่อ PVC ก็เป็นสเก็ตจังซี่นะครับ แต่ว่าถามว่าอันตรายบ่กะ บ่อันตรายนะครับพี่น้องถ้าเรามีความรู้แล้วก็มี ทิศทางนะครับแล้วก็ องศาในการจุดนะครับพี่น้องทิศทางเขาบังคับมันไปได้ครับบั้งไฟครับผม อยากให้ลอยกับวีสั้นวีเนิ่นๆขึ้นนะครับ บั้งไฟกำลังเดินครับผมพี่น้องตุ่มเลยนะครับเพราะว่า นี่ครับแม่แรงนะครับ แม่แรงผมมันน้ำมันมันเยิ่มพี่น้องนี่เติมแล้วมันก็บ่อยู่นะครับ เมื่อคืนนี่ก็แตกนะครับบังหนึ่งท่อนิ้วนะครับ สิฮอดมือออกพรรษาแล้วก็โอ้ยมีแต่แนวมันนะครับพี่น้อง จักจะเป็นจังไดนี่ครับนี่ นี่ครับ เป็นน้ำแม่แรงนะครับพี่น้องเป็นน้ำอัดบ่ได้นะครับสรุปเลยนะครับ เพราะว่าบั้งไฟ ตอกเอาก็ขึ้นนะครับท่อหกหุนเนาะพี่น้องแต่ว่าเขาอัดแน่นแล้วขึ้นเป็นป่องเป็นป่องนะครับก็คือแม่แรงมันอัดบ่เสมออัดบ่ได้ครับมันก็เลยแตกเนาะพี่น้องนะครับก็คือมันเป็นป่องเป็นป่องที่เห็นนั่นแหละครับ บั้งไฟกำลังติดเครื่องนะครับบางหันนี่ตุ่มเลยไปบ่ได้นะครับ นี่แหละครับฝาก FC ระวังกันด้วยครับในการเล่นนะครับแล้วก็ ต้องเป็นผู้มีความรู้ความชำนาญในบั้งไฟแน่นะครับในการเล่นการจุดนะครับอย่าประมาทนะครับ แล้วก็เฮ็ดเวลาเฮ็ดก็ต้องมีผู้มีความรู้นะครับเกี่ยวกับบั้งไฟเฮ็ดนะครับ คันบ่เป็นอย่าเฮ็ดไปโลดอย่าเดานะครับพี่น้องมันอาจจะ แตกหรือว่าเหตุการณ์ล่วงหน้าเราบ่สามารถสิรู้ได้นะครับ มันอาจเป็นอันตรายกับเรานะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ มาตรฐานบึ้มคือเก่าครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ1ไลค์1แชร์1 Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเลาะเล่นกินนะครับ ได้สร้างผลงานให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ จวดตุ่ม มาตรฐานสวัสดีครับ